น้ำทะเลที่หนุนสูงและคลื่นลมในทะเลสาบสงขลาที่แรงก็ทำให้เจ้าของกระชังปลากระพงขาวบนเกาะยอตอนนี้เขาเริ่มหวั่นใจไม่ใช่กังวลว่าจะขายได้กำไรหรือเปล่านะครับแต่ว่าปลาในกระชังเนี่ยจะยังอยู่หรือไม่ครับ ทำให้เจ้าของปลากระชังแล้วก็คนที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบที่เกาะยอเนี่ยนะครับตอนนี้เขายังมีความกังวลหลังจากที่คลื่นลมทะเลเนี่ยค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่องและจากคลื่นลมแรงนี้เองทำให้พวกเขาไม่สามารถนำเรือออกไปสำรวจดูกระชังปลาที่เลี้ยงในทะเลสาบว่ายังอยู่ครบหรือเปล่าเพราะว่าคลื่นลมแรงอาจจะเกิดอันตรายได้ครับนายวันชัยอรันโตผู้เลี้ยงปลากระพงบอกว่านับตั้งแต่จังหวัดภาคใต้เนี่ยเกิดน้ำท่วมมีน้ำทะเลหนุนสูงมีฝนตกหนักทำให้เจ้าของกระชังเลี้ยงปลากระพงในทะเลสาบสงขลาไม่สามารถพายเรือออกไปยกขอบกระชังปลาให้สูงพ้นน้ำทะเลได้เพื่อที่จะลดความเสี่ยงไม่ให้ปลาหลุดออกจากกระชังก็ต้องรอให้น้ำทะเลที่หนุนสูงในช่วงนี้เนี่ยลดลงไปก่อน แต่ถ้าปล่อยให้นานวันเขาก็กังวลเหมือนกันนะครับว่าปลากระพงขาวที่จริงๆก็เลี้ยงมาสิบแปดเดือนและสามารถส่งขายได้แล้วราคากิโลกรัมหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยบาทน่าจะหลุดจากกระชังไปจนหมดทำให้เขาขาดทุนแทนนะครับ ด้านอบต.เกาะยอบอกว่าตอนนี้ได้แจ้งประชาชนในพื้นที่ให้สำรวจตรวจสอบความเสียหายที่เกิดจากปัญหาอุทกภัยไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายรวมถึงพืชผักสัตว์เลี้ยงแล้วก็ปลากระพงขาวในกระชังซึ่งเป็นปลาเศรษฐกิจของพื้นที่ถ้าเกษตรกรคนไหนได้รับความเสียหายหรือว่าเดือดร้อนก็ให้แจ้งไปยังอบต.เพื่อที่จะมีการเยียวยาตามระเบียบของทางราชการนะครับ